คือก็ก็ก็คือเราก็หวังอย่างนั้นนะฮะก็คือหนึ่งเราต้องเล่นเล่นลูกแรกเข้าเสิร์ฟเราต้องไม่เสียเยอะ แล้วก็ละเอียดทุกทุกทุกลูกเราต้องละเอียด ถ้าเราเสิร์ฟไปแล้วเขามีโอกาสแก้บอลหรือฟรีบอลเราต้องได้แต้ม พรุ่งนี้ก็ใช้ตัวหลักตัวหลักของเราเลย ที่เล่นกับเกาหลีนะฮะเพราะว่าเราได้ซ้อมแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเราก็ต้องต้องใช้ตัวเซตแล้วก็ตัวตีที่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 อาวุธสำคัญของเรานะครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้นะฮะถ้าน้องเอ่อมีความกระหายแล้วก็ไม่ผิดพลาดเองมีโอกาสก็ พวกเราทำเต็มที่นะทุกคนก็พยายามทั้งนักกีฬาทั้งทีมงาน ก็อยาก ทำให้เต็มที่อยาก ทำให้ดีที่สุดอะครับ ก็อยากชนะครับ ครับ
เอ่อ เอ่อเมื่อกี้ที่ไปดูนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นทีมสำรองเขาเพราะใน National League ที่เขาคัดอะผมดูเขาตลอดเลยเออเขายังไม่เอาชุดใหญ่ลงครับแต่ก็ ชุดใหญ่เขาหนัก <laughs> ก็พวกผมก็จะ ร่วมมือร่วมใจกันเล่นครับทำให้เต็มที่ครับ อ๋อก็ในในการที่พวกผมไปแข่งที่อุบลมาครับมหาลัยอาเซียนแล้วก็มาต่อสะซ้อมอีกสองสามวันที่นี่ก็ยังไม่เข้ากันเท่าไหร่แต่พอได้เล่นลงไปเล่นแมตช์แมตช์แรกที่ชนะฮ่องกงสามศูนย์ครับก็ มันก็เริ่มเข้าเข้ากันได้ดีครับแล้วก็พอมาซ้อมอีกวันหนึ่งก็สามารถเข้ากันได้แล้วครับ น่าประมาณเก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อืมถามว่าพอใจไหมครับก็พอใจแล้วครับเพราะเข้ามาชนะฮ่องกงเข้ามาแบบในรอบแปดทีมครับแต่ ในการที่จะต้อง สู้อีกต่อไปครับนัดต่อไปก็คือต้องทีมเวิร์กต้องดีกว่านี้ก็ยังยังยังไม่ค่อยพอใจในการเป็นทีมเวิร์กสักเท่าไหร่ครับเพราะยังขาดแค่เล็กๆน้อยๆครับแค่รายละเอียดนิดเดียวครับ